Ottrovert คืออะไร บุคลิกภาพใหม่ที่เพิ่งถูกค้นพบ สวัสดีค่ะ พยาบาลจุ๋ม ชาแนล ช่องทางการสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพ และแบ่งปันประสบการณ์การใช้ชีวิต วันนี้เรามาทำความรู้จักบุคลิกภาพใหม่พร้อมๆกันนะคะ กับคำว่า Ottrovert ค่ะ เคยรู้สึกกันไหมคะว่าตัวเองไม่เคยเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม หรือชุมชนใดเลย บางทีคุณอาจเป็น Ottrovert และอาจพบสังคมที่ใช่ของคุณได้ในโลกของ Ottrovert ค่ะ คำว่า Otroversion ถูกบัญญัติขึ้นโดย ดอกเตอร์รามี คามินสกี้ จิตแพทย์จากนิวยอร์ก ใช้อธิบายถึงผู้ที่รู้สึกเป็นคนนอกอยู่เสมอ ซึ่งไม่ได้จัดว่าเป็นทั้งคนเก็บตัว introvert หรือคนชอบเข้าสังคม หรือ extrovert อย่างแท้จริง โดยพื้นฐานแล้วคนกลุ่มนี้มีบางสิ่งที่เหมือนต่อต้านการถูกหล่อหลอม หรือการถูกปลูกฝังความคิด ทำให้ไม่สามารถก้าวเข้าสู่การมีส่วนร่วม หรือการเป็นสมาชิกของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งได้ เราเกิดมาเป็นสิ่งมีชีวิตที่โดดเดี่ยว แต่เมื่อเริ่มใช้ภาษา เราจะเปลี่ยนจากการอยู่เพียงลำพัง ไปสู่การเป็นส่วนหนึ่งของสังคม นับแต่นั้นชีวิตของเราถูกขับเคลื่อนด้วยความปรารถนาที่จะเป็นส่วนหนึ่ง การหาความปลอดภัยจากการอยู่รวมกลุ่ม และความหวาดกลัวต่อความโดดเดี่ยว มนุษย์เพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่ไม่ผ่านการเปลี่ยนแปลงนี้ และยังคงเป็นผู้ไม่สังกัดหรือ Otervert จึงเป็นคนนอกตลอดกาล Otherness คือคุณลักษณะของบุคลิกภาพไม่ใช่ความผิดปกติด้านความสัมพันธ์ อย่างเช่น กลุ่มอาการแอสเพอร์เกอร์ หรือความผิดปกติทางบุคลิกภาพ เพราะ Ottrovert เป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจ อัธยาศัยดี และไม่มีปัญหาในการสร้างสัมพันธ์ที่เปี่ยมด้วยความรัก แท้จริงแล้วแทบไม่อาจแยกความแตกต่างจากคนทั่วไปที่ปรับตัวได้ดี ความแตกต่างที่แท้จริงอยู่ตรงการไม่อาจเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มได้ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราเป็น Ottrovert Ottrovert หมายถึงบุคคลที่มีคุณลักษณะบุคลิกภาพแห่งความเป็นอื่น ยังคงเป็นคนนอกตลอดกาล ท่ามกลางกระบวนการที่มนุษย์ส่วนใหญ่เปลี่ยนจากการอยู่เพียงลำพังไปสู่การเชื่อมโยงทางสังคมผ่านภาษา ต่างจากความผิดปกติด้านความสัมพันธ์ Ottrovert เป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจและเป็นมิตร แต่กลับยากที่จะรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มสังคม ทั้งที่พฤติกรรมภายนอกแทบไม่ต่างจากคนทั่วไปที่ปรับตัวได้ดี สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณอาจเป็น Ottrovert คือ หนึ่ง ไม่เข้าใจว่ากลุ่มคนหนึ่งๆคิดไปในทิศทางเดียวกันได้อย่างไร สอง สบายใจกับการอยู่ลำพัง แต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยวเมื่อต้องอยู่ในกลุ่ม สาม การทำงานเป็นทีมเป็นเรื่องยากสำหรับคุณ สี่ ไม่ชอบขอคำแนะนำจากใคร มักตัดสินใจด้วยตัวเอง ห้า กลัวว่าคนอื่นจะมองออกว่าคุณคือคนนอกตลอดกาล หก มีความเอื้อเฟื้อเกินพอดี อ่อนไหวต่อความรู้สึกของผู้อื่น มักสุภาพและไม่ก้าวก่าย และ เจ็ด ค่ะ เป็นคนที่ยึดติดกับความเคยชิน ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง แม้ Otervert อาจทำให้รู้สึกแปลกแยก และไม่เป็นที่ยอมรับ รวมถึงเหนื่อยล้าจากความพยายามในการปรับตัวเข้าหาคนอื่น แต่หากเรียนรู้ที่จะยอมรับความไม่สังกัดนี้ก็สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นพลังและใช้มันเพื่อสร้างความพึงพอใจและความสำเร็จทั้งในชีวิตส่วนตัวและการทำงานได้ และเพื่อนๆมองว่าตัวเองเป็นคนประเภทไหนคะ Otervert อาจจะเป็นศัพท์ใหม่ แต่อาจจะมีคนเหล่านี้มากมายในสังคมปัจจุบันค่ะ เราจะเป็นคนประเภทไหนแต่เราไม่ทำความเดือดร้อนให้ใคร ก็คงเป็นที่พอใจสำหรับตัวเราแล้วใช่ไหมคะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มค่ะ สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ